ให้ยืมให้เขาให้ไปเลย
ลองคิดดูสิเนี่ยในชีวิตคุณไม่ต้องมีทองเทิงมาเกี่ยวข้องเลยคุณไม่เห็นจะเป็นอะไร
ดีไม่ต้องนอนสะดุ้ง
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
นอนสะดุ้งจะลืมไป
แกงส้มมันไม่ส้มมันไม่เปรี้ยวเอาใส่ทองใส่ มันก็ไม่เห็นจะช่วยเปรี้ยวได้ขึ้นมาเลย
มันชื่นใจค่ะ <laughs> เคยใส่แล้วมันชื่นใจ
ชื่นใจ อาตมาในชีวิตนี้เคยซื้อทองใส่ตัวเองนะ สร้อยหนึ่งบาท เส้นนั้นเส้นเดียวในชีวิตที่ซื้อทองคำใส่ตัวเองนอกนั้นก็ซื้อให้คนอื่นซื้อ งานอะไรก็แล้วแต่งานที่โดยเฉพาะงานแต่งงานเนี่ย เรา สั่งไปที่ร้านเจ้าจำนำบอกอ้าวเตรียมให้หนึ่งเดี๋ยวจะไปเอาไปให้งานแต่งงานก็สลึงหนึ่ง ก็สลึงเนี่ยเป็นซอเป็นสร้อยละเอียดเล็กๆแล้วก็ห้อยหัวใจ หัวใจก็ทองทองเส้นเล็กๆจุ่มจิ้ม
อืม
อย่างนั้นตลอดเวลาเลย งานแต่งงานก็เราให้อันนี้
โอ้เยอะนะคะถือว่าเยอะ ถือว่า
สลึงหนึ่ง
ผมเคย
รวมแล้วหนักสลึงหนึ่ง
ห้อยพระเลี่ยมทอง
ราคาตอนยุคนั้นจำไม่ได้ละ สลึงหนึ่งไปให้เขา งานแต่งงานแล้วก็ปั๊บใส่กระเป๋าเจ้า บ่าวเจ้าสาวเลย เอาให้บอก เอาทองคำแล้วใส่กระเป๋าไว้เลย ก็เดี๋ยวไปปนเปกับพวกนั้นมันก็มันก็ของอะไรต่ออะไรไม่รู้ แก้วถ้วยชามอะไรต่างๆนานาไอ้ของ
สลึงหนึ่งก็ร้อยเดียว
ฮะ
สลึงหนึ่งก็ร้อยเดียว ท่านบอกว่าบาทหนึ่งสี่
ถ้าถ้าถ้าบาทสี่ร้อย
น่ะสี่ร้อยเหลือง
ร้อย
อืม
ร้อยเรียว
สลึงก็ร้อย
ใช่
ใช่
เดียว
ใช่
ใช่ แล้วสมัยก่อนนะคนเฒ่าคนแก่นิยมซื้อแจกลูกหลานนะ
ไม่ไม่คันคอเหรอเวลาใส่อ่ะ
ปีใหม่ อะไรฮะแจก
ผมใส่สร้อยไม่ได้เลยคันคอ
วันละสลึง
ร้อยหนึ่งนะมันไม่ใช่น้อยๆนะ
<laughs> อ่า
สมัยอาตมาเด็กๆ
ร้อยบาทเนี่ย
เงินเดือน
ตั้งเด็กๆไปเก็บสตังค์เหรียญสิบตังค์ได้ที่หน้าตลาด เอาไป
ไม่พอ
อวดแพ้อวดพ่อที่ พ่อยึดเลยเฮ้ย เด็กๆเอาไปมือสตังค์ได้ตั้ง
สิบตังค์
สิบตังค์
สิบบาทได้ไง
สิบตังค์
ยึดเงินสิบไปเลยเอาไปสอง
สองตังค์
<laughs>
ให้เรามาสองตังค์ พ่อเอาไปหมดเลยเหรียญสิบ
อืมเป็นเด็กไม่ควร
เหมือนเงินร้อยบาทสมัยนี้
อ่า
เด็กไม่ควรใช้
มั้งเนี่ยสิบตังค์
ไม่ได้
ตังค์เยอะ
อืม
เด็กไปถือเงินตั้งสิบตังค์ได้ไง
อันตราย
อันตราย
โอ้อันตราย
ลิบสิบไปแต่ให้มาสองบาท
หวังดี
ดี
ยังจำได้เลยโอ้โ
<laughs>
แล้วแล้วตอนนั้น
ห
สองตังค์
ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่คะ
ตอนหลังไม่เอาไปให้พ่อดี
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่คะ
กว่า
ก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นขนมอะไรอ่ะไอ้ที่กินแล้วต้องแปะไว้ก่อนอ่ะ
ไม่รู้
ที่ครึ่งตังค์อ่ะ
ลอดช่อง
<laughs>
อ่าชามละครึ่งตัง
ครึ่งตังค์
เราเดี๋ยวนี้ไม่มีตังครึ่งมีแต่ตังหนึ่ง
อ่า
ไม่มีทอน พรุ่งนี้มากินอีกครึ่งชามมามากินอีกชามชามครึ่งตังพรุ่งนี้มากินอีกชามวันนี้กินชามหนึ่งแล้วยังค้างอยู่พรุ่งนี้มากินอีกชาม แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปกินอีกชาม
อ่า
วันชามละครึ่งตังชามทุกไก่นะ
อ่า
ลอดช่องน้ำกะทิ
<laughs> สมัยก่อนมันมีน้ำแข็ง
ไม่มี
ไม่ไม่มีน้ำแข็ง
ไม่มีน้ำแข็ง รสช่องน้ำกะทิไม่มีน้ำแข็งธรรมดากินรสช่อง ธรรมดารสช่องน้ำกะทิ รสช่องก็หอมนะ
ใบเตย
แต่ก่อนนี้น้ำกะทิรสช่องก็หอม
ครับ
น้ำกะทิก็ก็อบ
น้ำดอกไม้
ดอกสายหยุดนะ
น้ำดอกไม้
อ่าน้ำน้ำอบมาอบกลิ่นได้เขามีเทียนไงมีเทียนไส้ของกลิ่นอันนี้อบ
อืม อ๋อ
จุดแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นอันนี้เลย เทียนที่ มีไส้จุดไป มันจะไม่ลุกโพลงนะมันจะรู้ ละลายเทียนเนี่ยส่งกลิ่นมันก็ส่งควันออก อบ เขาจะอบอะไรอบขนมนั่นขนมนี่อบอะไรเขาก็
ขนมไทยอ่ะ
จุดเทียนนี่ใส่ในนั้น
พวกขนมไทย ครับ ใส่ไปในหม้อ
สมัยโบราณนะนั่นแหละแล้วก็
หม้อเคลือบไอ้ ครับ
อบจุดเทียนนี้ใส่แล้วก็อบขนมอะไรก็แล้วแต่เขาจะอบให้ได้กลิ่นพวกนี้หอมพวกนี้
ใส่หม้อ หม้อแขก
เขาก็อบเทียน สารพัดคนมันก็จะหลอกตัวเองไป
ผมเคย
หลอกตัวเองไม่พอหลอกคนอื่น
เคยป้าก็ทำฮะ เขาไปอบอบอยู่อย่างนี้
หลอกคนอื่นไม่พอชวนคนอื่นมาโง่ตามอีกโอ้ มันมีแต่อวิชชานะมีแต่โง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 ่ เนี่ย ชวนกันอำมหิต ชวนกันสร้างอาวุธ
อืม
ชวนกันเก่งที่จะฆ่าคนนั้นคนนี้อย่างเด็ดขาด มันต่ำลงหรือมันสูงขึ้นคน เห็นไหม พอเราพูดเราจะเข้าใจโอ้น้องคนเรามันส สลับเนี่ยสิริมหามายามันไม่รู้ว่าดีว่าชั่วคืออะไร มันก็งมงายอยู่ไปกับชั่ว ทุกวันนี้มันก็ยังแข่งชั่วกันอยู่
ฝรั่งเขา เขาถือมี
เขาไม่หยุด แข่งชั่วกัน
เขามีทฤษฎี ของชาญดาร์วิน บอกว่า ผู้ที่แข็งแรงเท่านั้นจึงจะอยู่รอด
ผู้ที่แข็งแรง อยู่รอดเพราะว่ายอมให้คนที่อ่อนแอเขาข่มเหงได้รังแกได้ แต่ผู้ที่แข็งแรงไปรังแกคนอ่อนแอ มันเลวสุดเลว
อืม เขาไม่รู้
คนที่แข็งแรงรังแก ยังแม่กับลูกลูกมันรังแกแม่ได้แม่ไปกับลูกรังแกลูกได้ไง
อืม
เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ดี แม่ลูกมัน ไปเหี่ยวตัวแม่ก็ต้อง
มันมันเป็นวิธีการที่จะคัด โดยธรรมชาติ
แข็งแรงมันก็ไม่มีปัญหา
ให้เหลือคน
คนแข็งแรงมันมันก็มาเหมือนกับเอาสำลีมา ทิ้งใส่ก้อนหิน ก้อนหินจะไปรู้สึกอะไรสำลี เวียงใส่เข้าไปยังไงก้อนหินก็เฉย
อืม อืม
ใครเราเวียงสำลีเก่งๆมืด
สำลีเปียก
เราต้องใส่น้ำ
สำลีเปียกไปได้
<laughs> สำลีเปียกก็เวียงได้สำลีไม่เปียกเนี่ยเบี่ยงชืด
เปียก
มันก็ไม่ลงชืดเท่าไหร่ยิ่งทิ้งแรงมันยิ่งไม่ไปนะ
ครับ
เจ็บเองอ่ะมันแรงมันมาเข้าเรา
เออยิ่งสำลีนี่ยิ่งเหวี่ยงแรงแล้วมันยิ่งไม่ไป
ทำไงมันต้องแบบ
ให้สมดุล เหวี่ยงให้สมดุลมันจะไปดี เหวี่ยงเบาเกินไปก็ไม่ไปเหวี่ยงแรงเกินไปก็ไม่ไป ไปแต่แขนเรา
มันมี มีสำนวนของ
ต้องอาศัยสายลม
อะไร สมัยนั้นมีมีคนพูดให้ฟัง ว่าอ่านอ่านจากอ่านจากหนังสือพระจีน ท่านเปรียบเทียบว่าการจะพบพุทธศาสนามันยากมาก ยากขนาดว่า ไปยืนอยู่บนภูเขาลูกหนึ่ง แล้วก็พุ่งเส้นด้าย ไปภูเขาอีกลูกหนึ่ง ให้ไปเข้า รูเข็ม
โอ้โหยิ่งกับ
ในในคืนเดือนมืด
ยิ่งกับ พระพุทธเจ้าว่านะเท่ากับในมหาสมุทรเต่าตาบอด <laughs> จะโผล่ขึ้นมาให้มันลอดห่วง
อันนี้ยิ่งกว่า แล้วบอกว่าและในคืนเดือนมืดด้วยนะ
โอ้
ที่มี
เกิดได้เมื่อเด็ก
แล้วก็มีพายุลมแรงด้วย
โอ้ แล้วพัดทวนกระแสอีก พายุลมแรงพัด้ทวนกระแสอีก
โอ
แล้วไปจะเคลื่องไปได้ยังไง
คือเป็นไปไม่ได้เลย
คือมัน จินตนาการไม่ออกเลยสร้างหนังไม่ได้นะ
เต่าตาบอดนี่ยังพอมีลุ้นอยู่นะ เต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่มาทีหนึ่งด้วยนะ
บอกมันยากมาก อืม
อ่านั่นของของพระพุทธเจ้า
ถ้าเด่นตะวันลองเอาห่วงยางแล้วก็ดำไปยังไม่โผล่จะไม่ขึ้นต้นเลย
ไม่ไม่ได้เลยไม่ได้
จมไม่มิดจมมิดไม่โผล่เลย
ไม่ต้องตาบอดตาดีๆยังไม่ขึ้นนะ
ตอนเด็กๆเคยเล่นนะเคยเล่นโดดไปเอ้าไอ้ขึ้นห่วงอะไม่ได้ แข่งกัน อืม
จากเส้นผมเป็นเจ็ดแฉกเลย
อืม
เท่ากันด้วย
เออแต่ละแฉกก็เท่ากัน
ยิงธนูเข้ารูเข็มอันนี้ยังพอเป็นไปได้
อืม
ต้องฝีมือจริง
เออ อืม
ลูกกุญแจ
อืม
ธนูเข้าลูกกุญแจเข็มลูกกุญแจ
ๆรู้ทุก
นะมันมีนะ
มันเป็น ตรรกะเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
ก็จะรู้ลิงคะรู้ความต่างของสภาวะสองทั้งนั้นนะ แล้วเราก็รู้ความสภาวะต่างต่างของของทั้งสองแล้ว จนไม่สงสัยเรารู้อ๋อทุกอย่างมีภาวะสองทั้งนั้น แล้วเราก็ไม่สงสัย แล้วก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วไอ้สองมันคืออะไร ใหญ่กับเล็ก ดีกับชั่ว เขาก็ศึกษาพวกนี้ เขาไม่มาศึกษา สองสองคือสุขกับทุกข์ นี่คือจุดสำคัญของโลกุตระกับโลกิยะโลกิยะเขามีแต่ดีชั่วเล็ก เล็กใหญ่ อะไรอะไรกัน สุขทุกข์เขาไม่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 มาศึกษา เพราะถ้าเข้าใจ สภาวะ เข้าใจสัจธรรม ก็มาเรียนสุขทุกข์ พอมาเรียนสุขทุกข์แล้วจึงจะรู้จักเวทนา รู้จักเวทนาแล้วจึงจะรู้ว่าอ๋อ ไอ้เวทนาเองหรือความรู้สึกของมนุษย์ความรู้สึกของคนแล้วก็ยึดสุขยึดทุกข์นี่เอง เลิกสุขยึดเลิกทุกข์ได้ก็เลิกเทวะเลิกสองได้ ศูนย์เลยจบ ไม่มีสองไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีเทวะ ไม่มีเทวะก็ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณไม่มีอัตมันไม่มีอะไรเลยหมด ภาษาบอกได้เท่านี้ ศาสนาพุทธจึง อนัตตาศูนย์ได้ จริง เพราะไปเรียนรู้เข้าไปในเวทนาในเวทนาได้ และเวทนาในเวทนานั่นแหละ ตัวร้ายก็คือจิตเจโตปริยานสิบหก สาราคะสาโทสะสะโมหะและทำให้เป็นวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะ เริ่มต้นสังคจิตังจิตังวีตังจิตตัง เริ่มทำได้ ตระกูลสัง ตระกูลศรัทธาก็สังคิตัง ตระกูล ธรรมานุสารีก็วิกิตังจิตตัง ทำให้ดีขึ้นมหกตะ ทำให้ มากขึ้นดีขึ้นทั้งมหะทั้งอัคคะมหกตะ ทำเป็นมหคตะได้ ก็เจริญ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 เป็นสอุตรังจิตตัง เมื่อนั้นเราจะรู้ว่ามันอนุตตรังจิตตังหรือยัง ก็ทำไป จนตั้งมั่นกับไม่มี ไม่มีนี่แหละตั้งมั่นตั้งมั่นอะไรและตั้งมั่นในศูนย์ ศูนย์นี่แหละตั้งมั่น ตั้งมั่นในศูนย์